ไป TikTok จะเน้นเป็น Search Engine มากขึ้นไหมคะ จริง ๆ แล้วมันเป็นอยู่แล้วนะครับ มันเป็นไปแล้วครับ มันเป็นตั้งแต่ตอนปลายปีที่แล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่ที่ตัวรองประธานของ Google เขาออกมาบอกเองว่าพฤติกรรมของคนค้นหาใน Google เนี่ย คือวัยรุ่นอะวัยรุ่นสมัยเนี้ยเขาย้ายไปใช้ TikTok เพื่อเป็น Search Engine แทนแล้ว เทรนด์มันมาเป็นปีแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยข่าวที่เพิ่งออกมาเมื่อ สอง สัปดาห์ก่อนก็เลยบอกว่านะครับ Google ได้มาร่วมมือกับตัว TikTok แล้ว เขาเห็นแล้วว่าคนย้ายมา TikTok เยอะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องต้องมาจอยฮะ แล้วเราจะมาใช้ประโยชน์จากข่าวที่เราได้รับมาอย่างไรดีนะครับ นั่นก็คือการที่นะครับเรารู้แล้วว่ามันเป็น Search Engine นะครับ เราก็ต้องรู้ครับว่านะครับคนค้นหาคำว่าอะไร และเราจะทำคลิปอะไรเพื่อที่จะไปดักคำค้นหาเหล่านั้น เราก็ต้องไปเรียนรู้ TikTok เอส อี โอ นะครับ TikTok เอส อี โอ เนี่ยผมสอนเอาไว้ในตัวของ YouTube นะครับ พิมพ์ Google คำว่า TikTok เอส อี โอ ก็ได้ จะดูของใครก็ได้ ลองดู ผมมีสอนไว้ละ ในเรื่องของการคิด keyword เราลองนึกภาพตัวเองก็ได้นะครับอ่าเรามีคำถามนะครับ ร้านอร่อยบางโพที่ท่องเที่ยวนะครับชัยนาทนึกภาพออกไหมครับคำถามอะวิธีซ่อมโต๊ะ วิธีประกอบรถสตาร์ทไม่ติดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับคำถามครับเราใช้ชื่อวิดีโอนะครับคำบรรยายเนี่ยเขียนคำเหล่านี้ลงไป เสร็จแล้วเราก็ใส่แฮชแท็กที่มันเกี่ยวข้องกับคลิปนั้นๆ เอส อี โอ มีแค่นี้ครับ ที่เหลือก็คือเราทำคลิปให้มันดีทำคลิปให้มันตอบโจทย์กับคนค้นหานะครับ คลิปนั้นเนี่ยจะถูกคอมเมนต์ถูกแชร์ ถูกกดบันทึกรายการโปรดกดหัวใจนะครับ แล้วมันจะขึ้นไปอยู่อันดับบนๆ แล้วมันจะมีเขียนจาก TikTok ว่านะครับคลิปนี้ถูกใจมากที่สุด นี่คือ TikTok เอส อี โอ แบบรวบรัดเนาะ